ครับ สวัสดีครับ ร้าน MS Motocross นะครับ หรือช่อง YouTube วิบากรักสนุกนะครับ Facebook ผมสมแชมป์นะครับ ก็คันนี้เป็นวิบาก GPX 125cc นะครับ ก็อย่างที่เห็นเนาะ งามนะครับ แต่ว่ามันก็มีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะครับเนาะเป็นรถมือสองแล้วกันนะครับ เก็บสีให้บ้างแล้วนะครับ ประมาณนี้ คันนี้ก็20,000กลางๆนะครับ20,000กลางๆนะครับ ไม่ได้ขายแพงเนาะ ประมาณนี้เพราะว่าบางจุดก็ไม่ได้เก็บให้นะครับ แต่รถพร้อมใช้งานเลยนะครับ ก็ขี่ได้เลย เบรกเนี่ยทำให้ใหม่หมดแล้วนะครับ หน้าหลังเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับดูชุดบนนะครับ ประมาณนี้ เนาะเฮนก็เป็นเฮนแต่งเนาะนวมนี่ก็นวมใหม่นะครับ สติกเกอร์ใหม่ทั้งคันนะครับ ยางหน้าหลังใหม่นะครับ น้ำมันเครื่องเลยถ่ายให้เรียบร้อยคาบูเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับกรองอากาศเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ เนี่ยอื่นๆก็ดูตามในรูป ในคลิปนะครับ เครื่องดีนะครับ ทีเดียวติดเลยนะครับ พร้อมใช้งานเลย เครื่องเกียร์คลัตช์อะไรลองให้หมดแล้วนะครับ ประมาณนี้ รถพร้อมใช้งานนะครับ มี4เกียร์เนาะ มี4เกียร์นะครับ เบาะแต่งนะครับ เบาะนี้ก็หลายบาทนะครับ ทำมา โอเค ประมาณนี้แล้วกัน มือคลัตช์อะไรใหม่หมดเนี่ย ชุดบนเนี่ย อะไรที่ว่าเราจะสัมผัสผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้ว เนาะ พวกเบรกปั๊มบนปั๊มล่างอะไรเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ เดี๋ยวคันสตาร์ทเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ คันสตาร์ทเนี่ยเห็นไหมมันไม่ตรง เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ ใช้อย่างดีเลย สั่งอยู่ยังไม่มาครับ ของยังไม่มา ประมาณนี้ผ้าเบรกอะไรเปลี่ยนให้ดูแล้วเรียบร้อยนะครับ หน้าหลัง โอเค ประมาณนี้ ขอบคุณมากครับ